ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
สมาคมชาวใต้สมุทรปราการ จัดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษชาวใต้ FC สวัสดีปีใหม่ 2565 ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมเดอะบลูอารีนาถนนแพรกษาตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ สท.ไพรัตน์ จันทร์ชัยแก้ว เลขานุการสภาเทศบาลตำบลบางปู นายกสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ เป็นประธานในพิธี เปิดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษชาวใต้ FC สวัสดีปีใหม่ 2565 โดยมีสมาชิกสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ ส่งทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันจำนวน 4 ทีม ประกอบไปด้วยทีมฟุตบอลสมาคมชาวใต้ ทีมเพื่อนผู้กองดุล ทีมเมืองใหม่แพรกษา FC และทีมรวมดาราชาวใต้สป.FC โดยจะทำการแข่งขันแบบพบกันหมด หาทีมที่ได้อันดับ 1 ของตาราง เข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมที่ได้อันดับ 2 ของตาราง ซึ่งผลการแข่งขันจบลงทีมเพื่อนผู้กองดุลคว้าแชมป์ฟุตบอลนัดพิเศษชาวใต้ FC สวัสดีปีใหม่ 2565 ในรายการนี้ไปครอง โดยทีมเมืองใหม่แพรกษา FC ได้อันดับ 2 และทีมรวมดาราชาวใต้สป.FC ได้อันดับ 3 โดยมีนาวาโทสุเทพวงศ์สุนทรเป็นผู้อำนวยการจัดการแข่งขัน นายพันทัศน์ตาแก้ว ผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันพร้อมด้วยดร.สิริพัฒน์สอนปิยนันทวาริน ผู้บริหารสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเดอะบลูอารีนานายสุพรจุลโสตอุปนายกสมาคมชาวใต้สมุทรปราการ และนายชานรงค์รมทองกรรมการบริหารสมาคมชาวใต้สมุทรปราการผู้ให้การสนับสนุน ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด